วันนี้นะคะเราก็พามาดูเบาะ Coolmax นะคะ ตอนนี้จูนอยู่ใน Highlander ตัว M นะ ไม่เก็บความร้อนนะคะ นี่เบาะ Coolmax สวยๆแบบนี้เลย จะมาพูดถึงเรื่องการปรับเบาะแปดทิศทางนะคะ บางคนยังสงสัยว่ามันแปดทิศทางตรงไหนนะคะ ฝั่งคนขับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ทิศทางแรกคือเราจะปรับไปข้างหลังเนาะหนึ่งเอียงลงไปแล้วค่ะ ปรับขึ้นกลับมาเป็นสองโอเคค่ะ แล้วมาดูในส่วนตรงข้างล่างนะคะ ปรับถอยหลังไป อย่างนี้ค่ะ สาม ดันกลับมาข้างหน้า สี่ ค่ะ แล้วก็ปรับขึ้นจากข้างหลังนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการปรับเบาะดันขึ้นทั้งทั้งเบาะนะคะ ไป ห้า อันนี้ลอยขึ้นมาแล้ว อ่าลง ความสูงความเตี้ยจะปรับได้เลยค่ะ เสร็จแล้วสงสัยแล้วสิคะว่าเจ็ดกับแปดอยู่ไหน นี่ข้างหน้านะคะ ตรงนี้บางคนตรงหน้าขาเนี่ย อยากจะให้มันแบบชันขึ้นมาหน่อยก็ปรับอย่างนี้ค่ะ อ่ะ ดูทางขนาน ลง อันนี้นะ เห็นไหมคะ อันนี้คือจะเป็นเจ็ดแปด อ่า นี่แหละค่ะ เบาะ Coolmax ปรับแปดทิศทาง ฝั่งคนขับของเรา อยู่ใน Isuzu นะคะ